อ่าพี่น้องมา พากันมา กินอาหารอร่อยร้านประจำน้องมน อันนี้ผัดกะเพราหมูนะมนเนาะ นี่เครื่องปรุงน้องเอามาให้ อันนี้เครื่องปรุง สาวมนกับมกมุ่นกับการเบิ้งหวยอยู่พี่น้อง <laughs> เอา จัดไป มาพี่น้องเฮาบัดนี้ อันนี้ของบ่าวเพชรผัดกะเพราเนื้อไข่ดาวค่อยมักร้านนี้ตรงที่ว่า เวลาเราเฮ็ดผัดกะเพราเราดีเซตกะเพราออกใหม่ๆเล็กน้อยเวลากินเข้าไปแล้วมันหอมพี่น้องไอ้หอมไก่เลยเลย สวัสดีครับพี่น้องครับมา มาพี่น้องมา ร้านประจำน้องมน เด้อพี่น้องเด้อ ใครเขามาก็เล่า เฮ็ดแบบนี้เลย แบบเป็นอย่างแล้วนะ มาเด้อ แม่คงมันก็นั่งข้างหลัง มันตั้งกล้องน้ำกันบ่ได้พี่น้อง ก็เลยตั้งกินไปคนละเดีย <laughs> มันก็มากหลายก็เห็นออกใหม่ๆแซ่บ เออแซ่บ มื้อนี้กินข้าวตอนเช้าเลย มาส่งลูก สาวมนหิวข้าวพามันกินข้าว อืม น้องมาหน้าไปโรงเรียนมื้อนี้ เห็นคุณครูนะแล่นกอดเลยพี่น้อง เด็กน้อยมันเคยอยู่นำไผมันก็มีความผูกพัน
ไปใส่เด้คนสวยนี่เนาะ มาค่ะมากินข้าว
อืม ไปเบิ่งแม่ความม่วนเด้อพี่น้อง
เมื่อกี้นี่กำลังอ่านโซเลกับเรื่องหวยอยู่ มื้อนี้ ถูกหวยถูกหวยพี่น้อง เฮงเฮงเด้อ ก็เอาน้ำปลามาก่อนนะ มาเมื่อวานนี่ จนค่ำจนมืด ฝนก็ตก เมื่อยก็เมื่อยเพลียก็เพลีย อุ้มลูกบัดนี้ท่าพ่อมัน มาหน้าบักงอแงอยากนอนบัดนี้
บ่ได้ถ่ายฮอดคลิป ท่ากันสองชั่วโมงบ่เห็นกัน
มีอยู่แค่นั้น
มือถือติดต่อกันบ่ได้บางคนหนึ่งซิมลาวคนหนึ่งซิมไทย <laughs>
ธรรมดาซิมลาวเราก็อยู่ฝั่งลาวยังบ่ ใกล้ๆยังบ่ฮอดกันเนาะ
จริงๆแล้วการมาด่านไทยมันก็ยังโทรได้เลยบางครั้ง
ส่งข้อความก็บ่ได้
อืม อืม ใครจะความร้านแล้วนิสัยดีว่า เขาก็น้ำมนต์มากินแล้วมักมาเดียวมาหยัดมาหยอกมาทักได้ บางทีอะพี่น้อง คนรวยอีหลีเนี่ยเพิ่นสิน้ำใจจิตใจดีเด้ มีแต่รวยเพราะอำกาล่ะมาเว้าให้กันเนาะ <laughs> แต่ผู้เพิ่นมีอีหลีเนี่ยเพิ่นน่ะจิตใจดีเด้ อันเพราะอำกาอะไรมาเว้าให้กัน ถ้าคนเขารวยอีหลีน่ะเขา จิตใจเขาก็กว้างขวาง
คนผู้เขาบ่มีเขาบ่เว้าให้คนก็มี
อืม
มันก็บ่ได้เสมอไปดอก
อันพอส่ำกันน่ะมาเว้าให้กัน
อืม น้ำ เอาน้ำแข็งเด้อน้ำแข็งมาใส่ มาพี่น้องมา น้ำกัน
จับหูบโลด ผมบ่ได้เอาหลอดมา บ้านเราก็จับหูบโลด เพราะว่ามันเป็นของไปแก้วไผแก้วมันเด้ เราเป็นแก้วยางแบบนี้ให้เลย พลาสติกน่ะสำบาย บ่ได้กินมันบัด
แบบนี้ละดีบ่ต้องล้าง
ถ้ามีลูกเด็กเล็กเด็กน้อยก็ปลอดภัยเนาะ บ่แตก
เสื้อผ้าขึ้นสิเช้าตัวเดิมแต่ซักหมดแล้วเด้อพี่น้อง
กินข้าวเจ้ามันกินได้หลายกินแซ่บ กินข้าวเหนียวน่ะมันแน่นไว้ บ้านเจ้าอากาศดีคือบ้านข้อยบ่
อากาศดีเห็ดออกซ้ำ
<laughs> เว้าปานว่าอยู่ไกลกันเนาะ
เห็ดออกหลายๆเห็ดขมอ่ะ
บ่ก็เว้าหยอกเพิ่นน่ะนะ อันนั้นมุกดาหารกับสะหวันนะเขตก็ส่ำบ้านเดียวกันนั่นล่ะแต่ว่า
คืนก่อนน่ะฝนตกเบิดคืน
มันมันคนละประเทศเด้ อืม
ตกแท้ตกว่า
ก็เลยว่า บ้านเจ้าบรรยากาศดีคือบ้านข้อยบ่นะ ลาวมันดีตรงที่ว่า สัตว์ป่าสัตว์หยังเขาเจ้าก็ยังยังหลายนี่ล่ะ เพราะว่าสิเป็นแลนเป็น เหนเป็นพวกนั้นเนาะอยู่ไทยนี่หายากแล้ว อยู่ลาวมันยังอุดมสมบูรณ์อยู่ อ่าเกี่ยวกับพวกสัตว์ป่าพวกอะไร มันมีดีคนละอย่างอยู่ไทยเราก็คือว่าล่ะมันเจริญเนาะ หม้องหาเงินหาคำ
มันมีงานมีการหลายกว่ากัน
แม่น อันนี้เราเว้าความจริงเนาะพี่น้องแต่ว่าลาวมันก็มีดีตรง อาหารการกินสัตว์ป่งสัตว์ป่ามันหลาย แต่การเฮ็ดงานส่วนมากเขาเจ้าก็มาไทยเราหมดเนาะ ลอตเตอรี่
ค่าแรงค่าแรงมันสูง
เออ ลอตเตอรี่มาแล้วพี่น้อง <laughs> ซื้อไปแล้วอ้ายซื้ออยู่หน้าเซเว่นแล้ว เออมากินข้าวมา
นะเบิ่งก่อน เก้าศูนย์นี่บ่เก้าศูนย์เลย ได้เก้าศูนย์ มาเอาเก้าศูนย์มา เอาตัวนี้เก้าศูนย์
เออเมื่อกี้ก็ซื้อเอาเลยเมื่อกี้
บอก
<laughs> ยัดไปอีกเออนั่นแหละเลยแล้วศูนย์เก้าน่ะ
อ๋อแค่นี้ก็แค่นี้ก็รวยแล้วนะทำถูกนะแต่ว่าอะไร
มันถือสองตัวก็ยังดีเนาะเออเลขล่างมันนะเลขล่างเลขบนก็ว่าไป
สองโตมาได้สองร้อยแล้วอะก็คือการกินมาม่ามันค่ะเจ็บนักเนาะจ้าขอบคุณค่ะ
เออมากินข้าวไว้
รวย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 
<laughs>
เอาละพอละ
เมื่อกี้เขาบอกท่าในพอสามนาทีไป
ได้อยู่
เออก็ขอโทษกล้องข่อยมันจะเป็นออกขาวๆมั่วๆเลยพี่น้องเลยแต่ว่า
โอ้ยเขาถูกลอตเตอรี่เขาไปซื้อทำไมยายจมอะไร
แต่อยากได้อยากได้อยากโฟนสิบห้าคนนี้
เฮ้ยว่าไงแค่เนาะมันบ่พอดอก
<laughs> เอา แม่ฟังความ
ซื้อลอตเตอรี่กันสองพันบาทนึง
ความอยากได้กับสิ่งที่จะเอาอีหลีมันคนละเรื่องเลยแต่ว่าการถามว่าอยากได้อย่างอะนะอยากได้ไอโฟนสิบห้า
เออก็ถือรางวัลที่หนึ่งได้อยู่
อืม
ถ้าถือซองโต๊ะไทยก็ได้พอได้กิน
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พี่น้องรู้ว่าข่อยมาฮับเพิ่นแล้วแต่เมื่อวานแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะก็เลยหัวเขามาถ่ายยามมื้อเช้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะแม่เนาะครับ